เนื่องในวันสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยทั้งประเทศ กับผมขอส่งความสุขความปรารถนาดี สู่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นทุกท่าน ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ แต่อย่างไรก็ตามครับในปีนี้เรามีเหตุการณ์พิเศษ เราต้องผจญกับ โรคอุบัติใหม่ ซึ่ง แน่นอนครับจะต้องมีแนวทางในการป้องกันและเพื่อให้ทุกท่านได้ปลอดภัย ในปีนี้นั้นกระทรวงวัฒนธรรมได้ออกแนวทางขอความร่วมมือ รวมถึงประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น ได้ขอความร่วมมือให้พี่น้องชาวขอนแก่นทุกท่านนะครับ ในการที่จะงดกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานประเพณีสงกรานต์ของพวกเรา ที่สำคัญคือขอให้ทุกท่านได้งดการจัดงานสงกรานต์ทุกระดับ เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ งดเว้นการเดินทางกลับมาสู่ภูมิลำเนา อีกประการหนึ่งเป็นประการที่สำคัญครับ งดเว้นการรดน้ำผู้ใหญ่ และประการสุดท้ายครับ ขอให้งดเว้นกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนหมู่มาก ต่างๆเหล่านี้นั้นเพื่อให้ทุกท่าน ได้มีการเฉลิมฉลอง งานเทศกาลสงกรานต์ของพวกเราตามประเพณีวัฒนธรรม ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งปีนี้ผมต้องใคร่ ขอความร่วมมือ เฉพาะปีนี้ครับ ดังที่ผมกราบเรียนครับ ของดเว้นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่จะเสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกท่านได้มีความสุข และได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน ส่งมอบความปรารถนาดี และอำนวยพรปีใหม่ ไทยซึ่งกันและกัน อาจจะโดยการส่งข้อความ ทางโทรศัพท์ ทางสื่อออนไลน์ หรืออาจจะมอบความสุขผ่านการ์ด อำนวยพรซึ่งกันและกัน ขอให้หลีกเลี่ยงในการที่จะ ใช้ของเหลว ซึ่งอาจจะเป็น พาหะในการนำเชื้อโรคไปสู่ครอบครัวหรือคนที่เป็นที่รักของพวกเรา ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ในวันสงกรานต์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีนี้ครับ